UMP9 ในอดีตเธอมีชื่อว่าเลนาเอดอลที่ถูกแก๊งอาชญากรบังคับให้ลักพาตัวดอลตัวอื่นๆ เธอได้พบกับ UMP45 เธอพยายามที่จะเอาตัว 45 ไปให้กับแก๊งอาชญากร และในท้ายที่สุด เธอก็ได้ 45 ช่วยปลดปล่อยออกจากการควบคุมของแก๊งอาชญากร เธอนั้นประทับใจกับความใจดีของ 45 มาก และได้ตัดสินใจแฮ็กเข้าไปในระบบธนาคารของแก๊งอาชญากร และทำการสั่งซื้อชุดอุปกรณ์เดียวกันกับของ 45 มาให้กับตนเอง และเรียกตนเองว่า UPM 9 พร้อมกับประกาศตัวเองว่าตนเองเป็นน้องสาวของ 45 และในเวลาต่อมาได้เข้าช่วยเหลือตัวของ 45 ที่กำลังโดนแก๊งอาชญากรไล่ล่า เพราะถูกเข้าใจผิดว่าไปขโมยเงินพวกเขา